ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมที่หลากหลาย นอกจากนี้ก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์สูงมาก หลายคนอาจจะมองว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นเป็นสิ่งที่ลึกลับซับซ้อน แต่หากเราเข้าใจและเคารพวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่น ก็อาจจะทำให้การเดินทางท่องเที่ยวของเรานั้นราบรื่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ไม่ควรทำตอนเดินทางไปเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้สัมผัสกับประสบการณ์การท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ และไม่เผลอไปทำอะไรที่อาจจะทำให้ผู้อื่นนั้นรู้สึกไม่สบายใจ โดยสิ่งที่เราเนี่ยไม่ควรทำในประเทศญี่ปุ่น มันจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะครับ ห้ามให้ทิปพนักงาน สำหรับการให้ทิปเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่พบเจอได้บ่อยมากในหลายประเทศ โดยเฉพาะในตะวันตก ซึ่งก็ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมนะครับในการให้รางวัลพนักงานเพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับการบริการที่ดี แต่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการให้ทิปไม่ได้เป็นสิ่งที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง การให้บริการที่คุณได้รับจากพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงแรม หรือว่าบริการอื่นๆ ล้วนแล้วแต่เป็นหน้าที่ที่พวกเขาเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างเต็มใจอยู่แล้ว โดยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับทิปใดๆสำหรับการให้ทิปนะครับจึงไม่เพียงแต่ไม่จำเป็น แต่ยังอาจจะทำให้พนักงานในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกอึดอัด หรือว่าไม่เข้าใจว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะสื่ออะไร โดยคนญี่ปุ่นนะครับมีวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์แบบ การบริการที่ดีนั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาทำขึ้นเพื่อหวังสิ่งตอบแทน แต่เป็นส่วนหนึ่งของจริยธรรมในการทำงาน ดังนั้นนะครับเมื่อคุณเนี่ยไปที่ร้านอาหารหรือว่าใช้บริการใด ๆ ก็ตาม ไม่ต้องให้ทิป แค่เราเนี่ยกล่าวขอบคุณและก็ยิ้มเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณเนี่ยเผลอวางทิปเอาไว้ พนักงานก็อาจจะเดินตามมาและก็คืนเงินให้กับคุณอย่างสุภาพ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่เข้าใจเจตนาของคุณ ว่าคุณนั้นนะครับจะให้ทิปหรือว่าคุณนั้นลืมเอาไว้ที่โต๊ะกันแน่ ห้ามคุยโทรศัพท์บนรถไฟ รถไฟในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพและสะอาดที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นรถไฟท้องถิ่นหรือว่ารถไฟชินคันเซ็นซึ่งก็เป็นรถไฟความเร็วสูงของประเทศญี่ปุ่น โดยคนญี่ปุ่นนะครับใช้รถไฟเป็นประจำในการเดินทางไปทำงานหรือว่าไปทำธุระ และคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็มักจะให้ความสำคัญกับความสงบระหว่างการเดินทางบนรถไฟ ซึ่งคุณก็อาจจะสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่มักจะเงียบขณะเดินทาง บางคนก็อาจจะนั่งหลับ บางคนอ่านหนังสือ หรือฟังเพลงเงียบๆผ่านหูฟัง ซึ่งการคุยโทรศัพท์บนรถไฟเนี่ยจึงถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพ เพราะว่าเสียงการสนทนาของคุณก็อาจจะไปรบกวนผู้โดยสารคนอื่นๆได้ แม้ว่าจะเป็นการคุยแบบเบาๆแล้วก็ตาม สิ่งที่ควรทำนะครับก็คือเปิดโหมดเงียบหรือว่าปิดเสียงโทรศัพท์ของเราในระหว่างที่อยู่บนรถไฟ และถ้าหากเราจำเป็นที่จะต้องใช้โทรศัพท์เพื่อส่งข้อความหรือว่าดูข้อมูลต่างๆก็ควรที่จะทำอย่างเงียบๆและไม่ส่งเสียงดังในบางกรณีถ้าเกิดคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรับสายนั้นจริงๆเช่นเป็นสายที่สำคัญควรที่จะเดินออกไปยังพื้นที่ระหว่างขบวนรถนะครับหรือว่ารอจนกว่าคุณเนี่ยจะลงจากรถไฟก่อนหรือถ้าเกิดคุณอยู่บนรถไฟชินคันเซ็นนะครับก็มีบริการพื้นที่นั่งแบบสบายคุณนั้นก็สามารถที่จะเดินไปยังโซนที่จัดเอาไว้สำหรับการสนทนาทางโทรศัพท์ได้ซึ่งการเคารพความสงบและก็พื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นนั้นให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ห้ามทิ้งขยะสุ่มสี่สุ่มห้า หนึ่งในสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายคนสังเกตเห็นเมื่อไปเยือนประเทศญี่ปุ่นก็คือความสะอาดของเมืองไม่ว่าคุณนะครับจะเดินไปในตรอกซอกซอยไหนหรือตามท้องที่ถนนเมืองใหญ่ๆคุณผู้ชมเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นขยะหรือว่าเศษขยะใดๆบนท้องถนนเลยแม้ว่าคุณผู้ชมนั้นจะสังเกตว่าในญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยมีถังขยะสาธารณะวางไว้ตามพื้นที่ต่างๆซึ่งนั่นนะครับก็เป็นเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขานำขยะของตัวเองกลับไปทิ้งที่บ้านหรือว่าสถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้โดยการทิ้งขยะในที่สาธารณะหรือการทิ้งแบบไม่ถูกที่นะครับในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพและผิดกฎหมายด้วยสิ่งที่ควรทำก็คือหากเรามีขยะเราก็ควรที่จะเก็บมันเอาไว้กับตัวก่อนแล้วค่อยหาถังขยะที่เขาจัดเตรียมเอาไว้เช่นภายในร้านสะดวกซื้อหรือสถานีรถไฟและถ้าเราไม่สามารถหาถังขยะได้เลยก็ควรที่จะเก็บเอาไว้กับตัวจนกว่าจะพบสถานที่ทิ้งขยะที่เหมาะสมการจัดการขยะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความซับซ้อนเนื่องจากมีการแยกขยะออกเป็นประเภทต่างๆเช่นขยะรีไซเคิลขยะเผาได้และขยะที่ไม่สามารถเผาได้ดังนั้นการทิ้งขยะผิดประเภทเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ ห้ามชี้นิ้วหรือแสดงท่าทางที่ไม่สุภาพ การชี้นิ้วหรือการใช้ท่าทางมือในแบบที่เราเคยชินจากประเทศอื่นๆอย่างเช่นการชี้ไปที่คนหรือสิ่งของการขยับนิ้วเพื่อเรียกใครสักคนก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สุภาพในสายตาของคนญี่ปุ่นเพราะว่าการชี้ไปที่ใครสักคนหนึ่งนะครับหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นก็ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเขามากๆดังนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะใช้วิธีชี้ด้วยมือทั้งหมดแทนซึ่งก็คล้ายกับการยื่นมือออกไปทางสิ่งนั้นและก็โค้งเล็กน้อยเพื่อแสดงถึงความสุภาพและความเคารพการใช้ท่าทางมือเช่นนี้นะครับก็ยังไปสอดคล้องกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่เน้นถึงความนอบน้อมในการสื่อสารถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยต้องเรียกใครบางคนก็ไม่ควรที่จะไปขยับนิ้วเพื่อเรียกเขานะครับแต่เราควรที่จะโค้งและก็เรียกชื่ออย่างสุภาพการแสดงท่าทางที่ดูเหมือนจะไม่ใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่นเนี่ยก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการดูหมิ่นเขาได้ ห้ามเดินในขณะที่กำลังกินอาหาร ในประเทศญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญในการรับประทานอาหารเป็นอย่างมาก และก็มักจะมีสถานที่เฉพาะเจาะจงสำหรับการรับประทานอาหาร อย่างเช่นบนโต๊ะอาหาร ร้านอาหาร หรือว่าพื้นที่พักผ่อน โดยในหลายประเทศการกินขนมขณะเดินทาง หรือว่าการเดินกินอาหารบนถนนนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าในประเทศญี่ปุ่นนะครับ สิ่งนี้เนี่ยถือว่าไม่สุภาพ เพราะว่าการเดินไปและก็ทานอาหารไปด้วยนั้นจะถูกมองว่าเป็นการไม่ให้ความเคารพต่ออาหารและก็สถานที่ที่คุณอยู่ โดยคนญี่ปุ่นนั้นเชื่อว่าการกินอาหารเนี่ยก็ควรจะเป็นกิจกรรมที่ทำอย่างสงบ และควรที่จะให้ความสำคัญกับอาหารที่อยู่ตรงหน้า การที่เราทานอาหารไปด้วยและเดินไปด้วยนั้นก็ถือว่าเราเนี่ยไม่เคารพต่ออาหารหรือผู้ที่ทำอาหารนั้น นอกจากนี้การกินขณะยังเดินอยู่นะครับก็อาจจะทำให้ขยะอย่างเช่นซองขนมหรือว่าแก้วน้ำตกหล่นบนถนนได้ ซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยก็มักจะไม่มีถังขยะสาธารณะมากเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วการที่จะทิ้งขยะในที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะทำให้สถานที่มันสกปรกและไม่เป็นที่พอใจของคนท้องถิ่น ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมนะครับซื้ออาหารหรือว่าขนมจากร้านสะดวกซื้อหรือว่าแผงลอยก็ควรที่จะหาที่นั่งหรือจุดที่จัดเอาไว้สำหรับการกินอาหารก่อน อย่างเช่นหน้าร้านสะดวกซื้อหรือว่าม้านั่งในสวนสาธารณะ นอกจากนี้นะครับตามร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือว่าแผงขายของริมทางหลายแห่งเขาก็มักจะมีพื้นที่สำหรับให้ลูกค้าเนี่ยนั่งทานอาหารอยู่แล้ว ดังนั้นการทานอาหารในสถานที่ที่เหมาะสมก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของการรบกวนผู้อื่น และก็ยังทำให้การเดินทางของคุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น ห้ามเสียงดังในที่สาธารณะ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของคนญี่ปุ่นก็คือความเคารพในความสงบและการไม่รบกวนผู้อื่น คนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะใช้เสียงเบาเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ อย่างเช่นบนรถไฟในร้านอาหารหรือว่าบนถนน หากคุณนะครับเดินและส่งเสียงดังหรือว่าคุยกันเสียงดังในที่สาธารณะ ก็อาจจะถูกมองว่าไม่ให้เกียรติผู้อื่นก็เป็นได้ และอาจจะทำลายความสงบของพื้นที่นั้นด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับก็อาจจะเผลอคุยกันเสียงดังโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่ออยู่ในกลุ่มหรือเพื่อนหรืออาจจะเป็นครอบครัว ซึ่งในหลายประเทศก็อาจจะถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าในประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณก็ควรที่จะระมัดระวังเสียงของคุณเอาไว้ โดยเฉพาะในสถานที่ที่ต้องการความเงียบสงบ เช่นบนรถไฟหรือว่าในห้องสมุด หากคุณต้องการพูดคุยในสถานที่เหล่านี้นะครับก็ควรที่จะใช้เสียงเบาหรือรอให้ถึงที่ที่เหมาะสม อย่างเช่นบริเวณที่จัดเอาไว้สำหรับการสนทนา โดยในญี่ปุ่นเนี่ยก็มักจะมีป้ายบอกเตือนเสมอนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว อย่างเช่นบนรถไฟเขาก็จะมีข้อความนะครับแจ้งเอาไว้ว่าควรที่จะเงียบและก็เคารพความสงบของคนอื่น ซึ่งการปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถใช้เวลาในที่สาธารณะได้อย่างราบรื่น และไม่ขัดขวางความสงบของสังคม ห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ แม้ว่าบุหรี่เนี่ยจะไม่ถูกห้ามในประเทศญี่ปุ่น แต่ก็มีข้อจำกัดที่เข้มงวดเกี่ยวกับสถานที่ที่คุณสามารถสูบบุหรี่ได้ ในที่สาธารณะส่วนใหญ่นะครับ เช่นถนน ท้องถนน ร้านอาหาร หรือว่าสถานที่สาธารณะอื่นๆ ก็จะมีโซนที่ห้ามสูบบุหรี่ชัดเจน และถ้าหากคุณต้องการสูบบุหรี่ คุณจะต้องหาพื้นที่ที่เขากำหนดเอาไว้ เช่น จุดสูบบุหรี่ที่จัดเตรียมเอาไว้ในอาคารหรือนอกอาคาร บางเมืองอย่างเช่นโตเกียวนะครับ ก็มีการบังคับใช้กฎหมายห้ามสูบบุหรี่บนท้องถนนอย่างเคร่งครัด ซึ่งการละเมิดกฎสูบบุหรี่ในที่สาธารณะของญี่ปุ่น ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องเสียค่าปรับ และเป็นการไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นที่ไม่สูบบุหรี่ด้วย การสูบบุหรี่เนี่ยควรที่จะทำในพื้นที่ที่เขาจำกัดและเตรียมเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการปล่อยควันรบกวนผู้อื่น และเป็นการรักษาความสะอาดในสถานที่สาธารณะด้วย นอกจากนี้นะครับ คนญี่ปุ่นเขายังให้ความสำคัญในเรื่องของการรักษาความสะอาด ดังนั้นการทิ้งก้นบุหรี่ตามพื้นถนนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ห้ามถ่ายรูปคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต สำหรับการถ่ายรูปก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางและการท่องเที่ยวที่สำคัญสำหรับหลายคน แต่ในญี่ปุ่นการถ่ายรูปบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นสิ่งที่ไม่สุภาพและละเมิดความเป็นส่วนตัว คนญี่ปุ่นนะครับให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยทางข้อมูลส่วนบุคคลมาก ดังนั้นหากคุณต้องการถ่ายรูปบุคคลอื่น หรือว่าสถานที่ที่มีคนอยู่ ก็ควรที่จะขออนุญาตก่อนเสมอ ในบางสถานที่นะครับ เช่นวัด ศาลเจ้า หรือสถานที่ทางวัฒนธรรม อาจจะมีข้อห้ามในการถ่ายภาพ ดังนั้นเราควรที่จะตรวจสอบสัญลักษณ์หรือว่าป้ายแจ้งเตือนก่อนถ่ายภาพ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎระเบียบท้องถิ่น นอกจากนี้การถ่ายรูปที่อาจจะก่อให้เกิดความรำคาญหรือว่ากีดขวางการทำกิจกรรมของผู้อื่นในประเทศญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงด้วย ห้ามสวมรองเท้าในบางสถานที่ การถอดรองเท้าเมื่อเข้าไปในบ้านเรือนหรือสถานที่บางแห่งก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สำคัญในวัฒนธรรมญี่ปุ่น การใส่รองเท้าเข้าไปในบ้านในวัดหรือว่าร้านอาหารบางแห่งก็อาจจะถูกมองว่าไม่สุภาพหรือทำให้สถานที่นั้นเนี่ยไม่สะอาดได้ โดยทั่วไปแล้วจะมีบริเวณสำหรับถอดรองเท้าและก็เก็บรองเท้าก่อนเข้าไปในสถานที่เหล่านี้เสมอ และก็อาจจะมีรองเท้าแตะให้คุณเนี่ยสวมใส่แทน ซึ่งหากคุณไปที่บ้านของคนญี่ปุ่น ไปวัดหรือว่าสถานที่ทางวัฒนธรรม ควรที่จะสังเกตว่ามีการเตรียมสถานที่สำหรับถอดรองเท้าหรือเปล่า เพราะหากเห็นรองเท้าของผู้อื่นวางเรียงกันอยู่ ก็แสดงว่าคุณเนี่ยควรที่จะถอดรองเท้าเพื่อแสดงความเคารพและรักษาความสะอาด ในบางสถานที่นะครับที่ต้องสวมรองเท้าแตะควรที่จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะที่จัดเตรียมเอาไว้ และไม่ควรที่จะเดินด้วยรองเท้าที่ยังไม่ได้เปลี่ยน ห้ามปฏิเสธของขวัญอย่างตรงไปตรงมา ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น การให้ของขวัญเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความขอบคุณและมิตรภาพ การปฏิเสธของขวัญโดยตรงก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพ และอาจจะทำให้ผู้ให้เนี่ยรู้สึกเสียใจได้ ดังนั้นแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ต้องการของขวัญนั้นจริงๆ หรือคิดว่ามันไม่จำเป็น แต่การรับของขวัญพร้อมกับแสดงความขอบคุณนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรจะทำมากๆ เมื่อคุณได้รับของขวัญแล้ว ควรที่จะรับด้วยสองมือเพื่อแสดงความเคารพ จากนั้นก็ควรที่จะกล่าวขอบคุณอย่างสุภาพ ในขณะที่การให้ของขวัญของคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีความหมายเชิงวัตถุเสมอไป แต่เป็นการแสดงความปรารถนาดีและก็ความเชื่อมโยงระหว่างบุคคล ดังนั้นการปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมาก็อาจจะถูกคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามองว่าเป็นการปฏิเสธความสัมพันธ์และก็ญาติมิตรไปในตัว โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่เราไม่ควรทำตอนที่เดินทางไปเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้สำหรับประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และให้ความสำคัญกับมารยาทและการเคารพผู้อื่นเป็นอย่างมาก การที่เราเรียนรู้สิ่งที่ควรจะทำและไม่ควรทำนะครับเมื่อไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นก็จะทำให้เรานั้นท่องเที่ยวอย่างสนุกและก็ได้ประสบการณ์ที่น่าจดจำและไม่ทำให้คุณเนี่ยเผลอไปทำสิ่งที่อาจจะทำให้คนในท้องถิ่นไม่พอใจ ซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนในการเตรียมตัวไปเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น โดยรวมก็ประมาณนี้หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ